เรื่องที่ สิบหก สัตว์ประจำตัวหรือสิ่งมีชีวิตที่ตัวของพลเรือเอกคิซารุมีความคล้ายคลึงมากที่สุดนะครับ ก็คือลิงชิมแปนซี เรื่องที่ สิบเจ็ด ฉากเปิดตัวแบบเท่ๆของคิซารุ ถ้าเรายังจำกันได้ในฉากเปิดตัวครั้งแรกของพลเรือเอกคิซารุบนเกาะชาบอนดี ที่ตัวของเขานะครับได้ทำการขี่ลูกปืนใหญ่ขึ้นมาบนเกาะ ซึ่งฉากเปิดตัวนี้นะครับมันก็ได้ถูกคาดเดาว่าน่าจะมาจากเรื่องแต่งของขุนนางชาวเยอรมัน อย่างบารอนมุนซาเฮาเซน ในชื่อเรื่องการผจญภัยของบารอนมุนซาเฮาเซน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โดยในเนื้อเรื่องนะครับตัวของบารอนมุนซาเฮาเซนเนี่ยก็จะใช้ลูกปืนใหญ่เป็นพาหนะในการเดินทางนั่นเองครับ เรื่องที่ สิบแปด ตัวของคิซารุนะครับได้เข้าร่วมกับกองทัพเรือในตอนที่เขาเนี่ยมีอายุ ยี่สิบหก ปีพร้อมกับตัวของอาคาอินุที่ในตอนนั้นมีอายุ ยี่สิบสาม ปี และจากในเนื้อเรื่องพิเศษวันพีชภาค The Movie Film Z ว่าที่พลเรือเอกทั้งสองคนนะครับต่างก็เป็นทหารเรือฝึกหัดที่อยู่ภายใต้การดูแลของอดีตพลเรือเอกเซเฟอร์ และคิซารุกับอาคาอินุทั้งสองคนนะครับก็ได้ถูกเรียกว่าแข็งแกร่งยังกับสัตว์ประหลาดตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยยังเป็นทหารเรือฝึกหัดแล้วนั่นเองครับ